ณท้องทุ่งบางกะปิครับท่านผู้มีเกียรติ
บทประพันธ์ของไม้เมืองเดิมท่านผู้มีเกียรติไอ้ขวัญ
แสนแสบ
มัน
แสบแสนเปรียบแม้น
ไอ้ขวัญมันเป็นลูกของใครวะ มันไม่มีพ่อแต่ว่าเขาไม่กล่าวถึงนี่ใช่ไหมเขากล่าวถึงแต่ไอ้ขวัญกับไอ้เลียวใช่ไหมสองคนไอ้เลียวเป็นควาย
ไอเลียวมันเป็นควายฮะ
เขาไม่พูดถึงพ่อถึงแม่ใช่ไหม
ก็มึงรู้แล้วมาถามกูทำเหี้ยอะไรล่ะ
แสนแสบ
เจ้าจากพี่มา
เป็นคลองน้ำใสที่ทุกคนได้อาศัยได้ดื่มได้กิน
เจ้าลืมทุ่งนาฟ้ากว้าง
แม้แต่ไอ้ขวัญไอ้เรียมซึ่งเป็นหนุ่มสาวในหมู่บ้านแห่งนั้นก็เคยแก้ผ้า
เจ้าลืมฝากคลองสองฝั่ง
ตรงเตงตรงเตง
ลืมทั้งทุ่ง
อีขวัญแก้ผ้า โลโท มาอาบน้ำในคลองแสนแสบเป็นประจำเท่านั้นยังไม่พอไอ้ขวัญว่ายน้ำอยู่ดีๆอีเรียมเกิดมีอารมณ์
จนบัดนี้ ไม่เห็นมีน้ำเจิงนอง ชื่อว่าแสน แสบคลอง
เข้าไปตะครุบคอไอ้ขวัญแล้วดึงหน้าอีเรียมมา
คนมองต้องแสบแส
หอมแก้มพูดปาดพูดปาด
น
โอ้จะมีความสุขเหลือเกิน
แสนแส
ด้วยอารมณ์ที่รุนแรง
บ แสบแสนเปรียบแม้นชื่อคลอง
ไอ้ขวัญทนไม่ไหว ก็เลย
ที่
อีเรียมอยู่ในน้ำแห่งนั้นเอง
โรงคลองของเรียมฟัง
โอ้ช่างมีความสุขเหลือเกิน
ก็บังชีพจม
อีเรียมบอกพี่จ๋าข้างบนไม่สนุกเลยเราดำน้ำไปข้างล่างเอาไหม
แต่ปีในน้ำทุกครั้ง
ไอ้ขวัญก็พร้อมด้วยเห็นใจด้วยก็ดำใต้น้ำ
น้ำขุ่นตรอง
โอ้โหมันช่างมีความสุขเหลือเกิน
ที่ชิงชัง
เพลินๆอยู่นั่นเองปลาปลากระเป้าไม่ทราบมาจากไหนมาตอด
เช้าคืนก่อน
ขวัญนี่ไอ้ขวัญสะดุ้งหยงอุ้ย บอกอีเลียมว่าโทษพี่
เจ้าจากพี่มา
ทำไมพี่โดนปลาปลากระเป้าตอดแล้ว
เจ้าลืม
ไอ้ขวัญพูดอย่างนี้อีเลียมบอกว่าไปข้างบนดีกว่า
เจ้าลืมปากคลองสอง
ข้างล่างไม่ค่อยปลอดภัย เลยไอ้ขวัญก็พาอีเลียมว่ายน้ำ
ทาง
ข้างบน ไอ้ขวัญอีเลียมเสียใจร้องไห้ว่าไอ้ขวัญทำไมถึงนี้
ลืมทั้ง คลอง
ทำไมไม่บอกไปพ่อกับแม่ก่อน
บวบจน บัดนี
ไอ้ขวัญ้เสียใจด้วยบอกอีเลียมว่าอย่าร้องไห้ไปเลยแล้วทั้งสองก็
มีน้ำเจิงนอง
ต่อ โอ้โหมันต้องมีความสุขเหลือเกิน
จิบหายร้องไห้ยังไง กูนึกว่ามันจะแสบตั้งแต่ปลากระเป้าตอดไข่แล้วนะ
สะอึกสะอื้นไอ้ขวัญก็สะอึกสะอื้นมันมีเศร้าผสมด้วย
โอ้ยจิบหายอย่างนี้ไม่ไหวมึงบอกเอาแค่แผลมๆ
ณท้องทุ่งบางกะปิครับท่านผู้มีเกียรติตำนานรักอันนี้เกิดขึ้นเมื่อประมาณ 47 ปีที่แล้วหลังสงครามโลกครั้งที่2ครับท่านผู้มีเกียรติ
บทประพันธ์ของไม้เมืองเดิมท่านผู้มีเกียรติไอ้ขวัญ
แสนแสบ
มัน
แสบแสนเปรียบแม้น
ไอ้ขวัญมันเป็นลูกของใครวะ มันเป็นลูกใครนะเดี๋ยวนะ เป็นลูกของ ไม่มีพ่อแต่ว่าเขาไม่กล่าวถึงนี่ใช่ไหมเขากล่าวถึงแต่ไอ้ขวัญกับไอ้เลียวใช่ไหมสองคนไอ้เลียวเป็นควาย
ไอเลียวมันเป็นควายฮะ
เขาไม่พูดถึงพ่อถึงแม่ใช่ไหม
ก็มึงรู้แล้วมาถามกูทำเหี้ยอะไรล่ะ
ทบทวน
มึงจะผ่านวัดมหาบุตรหรือเปล่า
ฮะ
ผ่านวัดมหาบุตรไปเจอแม่นาคบ้างหรือเปล่าเนี่ย
ไม่เจอไม่ไป
เหรอ
อีเรียมจะได้ออกไหมคะ
อกพี่กลัดน้อง
เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่ง เพราะอะไรล่ะ
พี่มองดังคลองแสนแสบ
พ่อของอีเรียมถึงกีดกันไอ้ขวัญ ก็ไอ้ขวัญมันเป็นคนจน
เจ็บจำดังน้ำยอด
คนจนเป็นยังไงอ้าวไม่มีจะแดกนี่ก็รู้กันอยู่แล้ว
แสบแสนจะทน
ท่านผู้มีเกียรติครับ อีเรียมมันก็รักไอ้ขวัญ
ว่ากัน
ไอ้ขวัญมันก็รักอีเรียม แต่ทำไมล่ะ
วันมันพัดสะบัดบน
กำนันเข้มถึงกีดกันไอ้ขวัญนักเพราะไอ้ขวัญเป็นคนจนใช่สิ
อยากจะรู้จิตคน
มิหนำซ้ำเอาอีเรียมไปอยู่กรุงเทพ
จะหมุนห่างๆกูหน่อยก็ได้ฮะ แส
กีดกันถึงขนาดนั้น
น แต่
คนไม่ใช่คนหรือไง
แสบแสนเปรียบแม้นคนฮะจะเป็นหาอะไรล่ะ
คนจนใช่คนหรือเปล่า พ่อแม่พี่น้องครับ
แส
ไอ้ทอง
น แส
มันเป็นเพื่อนของไอ้ขวัญ
บ แสบแสนเปรียบแม้นชื่อคลอง
มันได้หนีมาจากยโสธรเรียบร้อยแล้ว เพราะไอ้ทองน่ะมันได้ฆ่าแม่ของมัน
โรงทองของเรียม
แม่มันมาส่งข้าวช้า
ความ
พ่อแม่พี่น้องทั้งหลาย
บัด
มันนึกว่าข้าวในกระติบน่ะมันมีหน่อย มันก็เลยเอาคันไถได้ตีหัวแม่มันปุ๊ปุ๊ปุ๊ตายแม่มันตาย มันก็เลยหนีมาอยู่กับไอ้ทอง
แล้วแม่มึงยังอยู่หรือเปล่า
ฮะ
แม่มันตายแล้วแล้วแม่มึงล่ะ
แม่กูยังอยู่
อ๋อชิบหายไปเกี่ยวหาอะไรไอ้ทองวะไอ้นั่นมันกล่องข้าวน้อยฆ่าแม่ โอ้ยเหี้ยเอ้ยมึงเล่าอย่างนี้แวะวัดมหาบุตรซะดีกว่า
อ๋อโหแล้วก็ไม่บอก
มันยังใกล้ๆกันหน่อย
และแล้วแม่นาคก็ได้มาหาเจอไอ้ขวัญ
กูว่ากระแทกมัน
อ๋อไม่รู้นึกว่ามึงชอบกูบรรยาย
ชิบหายนี่
ของกูดีนะมีแม่นาคด้วยมันไม่เห็นมีแม่นาคเลยเมื่อกี้
มันไม่มีทั้งนั้นมึงเอาแบบว่าไอ้ทองนี่มันกล่องข้าวน้อยฆ่าแม่ใช่ไหมที่แม่มันเอาข้าวเหนียวมาให้ใช่ไหม
ใช่
แล้วมันว่ามาสายแล้วเอามาน้อยแล้วตีแม่มันตาย
ใช่
มันไม่มีในเรื่องนี้
มันอยู่ตอนต้น
ต้นไหนอีกอ่ะ
มึงดูตอนไหนเนี่ย
กูดูตอนไอ้ขวัญละไก่อีเหลี่ยม
มึงดูใกล้จบสิมึงออกมาจากโรงก่อน
เลอ
ตอนต้นมันมีเพราะไอ้ทองไอ้ขวัญเป็นเพื่อนกัน
เลอ แสนเสียว
ไอ้ทอง
แสบแสนเปรียบแม้นชื่อคลอง
มันก็ได้หนีมาอยู่กับไอ้ขวัญ ไอ้ขวัญก็เล่าความทุกข์ให้ฟังว่าพ่อของอีเรียมน่ะเอาอีเรียมไปอยู่กรุงเทพแล้ว
นี่คือโรงทองของเรียมควัน
ไอ้ทองก็เล่าให้ไอ้ขวัญฟังว่ามันฆ่าแม่ของมันแล้ว
จ
โอ้อนิจจามีความทุกข์ด้วยกันทั้งคู่
แต่คลองยังช้ำเหลือไว้เพียงน้ำขุ่นตรม
ไอ้ทองมันก็ใช้ความคิดว่าเอ๊ะทำยังไง ไอ้ขวัญมันถึงจะสมรักที่อีเรียมไปอยู่กรุงเทพ
ที่จึงช้ำชื่นชม
จะไปหาอีเรียมยังไง อนิจจา ไอ้ทองมันก็สร้างบ้องไฟให้ไอ้ขวัญ
ตรมเสียจากคลอง
ให้ไอ้ขวัญเนี่ย จุดนั่งบ้องไฟไปหาอีเรียมที่กรุงเทพ
เจ้าจากที่มา
มันไม่ได้นึกถึงแม่มันเลย แม่มันตายแล้ว
ลืมทุ่งนาฟ้ากว้าง
โอ้อะไรหืม อนิจจา เฮ้อ เฮ้อ ไอเรียม
ไอ้เหี้ย
สวัสดีครับ วันนี้ครับมีอะไรดีมาบอกครับสำหรับท่านที่ชื่นชอบกับความสนุกสนานนะครับ อย่าลืมนะครับผมเข้ามากดติดตามนะครับ ช่อง Right Comedy นะครับผมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ กดเข้าไปกดเข้าไปจะได้ไม่พลาดความสนุกสนานครับผม